นี่คุณชูวิทย์ไปแล้วครับหอบหลักฐานไปครับเป็นบทสนทนาผ่านกลุ่มไลน์
ครับ
บอกว่า มีผู้สมัครสส จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือคุยกับรองหัวหน้าพรรคคนหนึ่งนะครับขอเงินสนับสนุนจาก ห้าหมื่น บาทต่อเขตเป็น สามถึงห้า ล้านบาทต่อเขตคุณชูวิทย์บอกว่าเอ๊ะลักษณะแบบนี้มันเหมือนเป็นการแบบซื้อเสียงหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งเป็นแชทไลน์ครับแชทไลน์สนทนาระหว่างชาวบ้านกับผู้สมัครทางภาคตะวันออกคนหนึ่งโอนสลิปเงิน สามพัน บาทนะครับและก็บอกว่าเอาไว้ใช้นะคะทางชาวบ้านบอกว่ากราบงามๆในน้ำใจซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่าเอกสารหลักฐานแบบนี้มันมีความผิดเรื่องของการซื้อเสียงครับ
เงินจำนวนดังกล่าวนาง ได้โอนให้แก่ข้าพเจ้าด้วยวัตถุประสงค์ที่ต้องการให้ข้าพเจ้าลงคะแนนเสียงให้นาง ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เอา statement มาเดือนเมษามาเปิดก็เห็นอยู่แล้วหรอกครับว่าจ่ายใครบ้างจ่ายใครบ้าง วันนี้จ่ายใครบ้าง หนีไม่ออกผมถึงบอกว่าแหม มันใจถึงจริงๆเลยนะเนี่ย
ทีนี้คุณผู้ชมฮะมีพาดพิงไปถึงพรรคการเมืองเราก็เปิดโอกาสให้พรรคการเมือง
ได้ชี้แจงเนาะ
ได้มีการชี้แจงนะครับคุณสุประชัยใจสมุทรนะครับ นายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย บอกเรื่องต่างๆไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ชี้แจงตามขั้นตอนเลยว่ามีการทำยังไงอะไรยังไงคือทุกอย่างไม่จริงเลย
อืม เอาเป็นว่าปฏิเสธ
ปฏิเสธครับยืนยันว่าไม่เป็นเรื่องจริงและที่สำคัญการที่คุณชูวิทย์ออกมาร้องเรียนเนี่ยอาจจะทำผิดพรบว่าด้วยการเลือกตั้งร้องเรียนเป็นเท็จมีโทษทางอาญานะฮะ
อืม ครับ
อ่ะส่วนอีกพรรคหนึ่งก้าวไกลเมื่อวานก้าวไกลนะครับคุณผู้ชมคุณพิธานเมื่อวานขึ้นเวทีเปิดรถแบบร้อยวันถึงหนึ่งปีแรกหากได้เป็นรัฐบาล
อาจจะอยู่ใน
บอกไว้เยอะเลยฮะ
อาจจะอยู่ใน Twitter เยอะแต่วันนี้
ประเด็นหลักๆทางด้านการเมืองจะทำประชามติจะทำรัฐธรรมนูญใหม่อะไรก็ว่ากันไป
ออกมาเป็นลูกเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เมื่อวานคุณพิธานพูดเยอะแต่ทีนี้มีประเด็นหลักๆที่กำลังถูกตั้งข้อข้อวิจารณ์คือประสบการณ์ทางด้านการเมืองหากได้เป็นรัฐบาล
มีหลายนโยบายที่อธิบาย เรื่องกล้ากล้าหาญพอไม่ได้ปล่อยให้ประชาชน
อ๋อประสบการณ์น้อยอย่างนี้เหรอ
ประสบการณ์น้อยอ่ะลองฟังคุณพิธานเขาพูดว่าประสบการณ์น้อยจริงหรือเปล่าครับ
สู้อย่างเดียว แต่นักการเมืองต้องออกมาสู้ด้วย ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ สามเรื่องครับ ประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญแต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่าง ประสบการณ์ที่ถูกก็มีประสบการณ์ที่ผิดก็มี และความท้าทายที่ประเทศไทยกำลังเจออยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นความท้าทายที่ไม่มีใครเคยเจอมาก่อน ให้เรามาเป็นตัวแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็ให้อำนาจในการต่อรองเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตามแผนที่ทำได้จริงครับ
ตอนนี้พรรคมีความกังวลอะไรเกี่ยวกับ
อ้าวจากก้าวไกลผมพาไปที่พลังประชารัฐกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งภาคเหนือไปช่วยผู้สมัครสสเชียงใหม่หาเสียงมีช่วงหนึ่งพูดถึงลุงตู่พลเอกประยุทธ์ด้วยครับ
จัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย มีสวร้อยสองร้อยห้าสิบ จัดตั้งรัฐบาลมาแล้วพี่น้อง แต่มันเจ็บใจครับพี่น้อง เอาปูนั่นมาเป็นนายกแล้วมาได้ยังใจ หมูผมยังลุกขึ้นมาเหมือนเป็นกบฏ ต้องการสร้างบ้านเมืองมันเป็นปึกแผ่นแต่มาได้ยังใจ พ่อเขาบ่ใจเป็นนายก ดังนั้นวันนี้
นี่ตาซ้ายอักเสบอยู่นะ
อ่า
เออ เจ็บตาอยู่นะ แต่ว่าขึ้นมาเพื่อจะปราศัยช่วยผู้สมัครของพลังประชารัฐเขตเก้าเชียงใหม่นะครับพูดง่ายๆเมื่อกี้บอกแม่นายกเนี่ยไม่ได้ดั่งใจนะครับ เพราะฉะนั้นขอแรงจากพี่น้องเชียงใหม่ช่วยเลือกพลังประชารัฐด้วย ผมไปต่อที่ประชาธิปัตย์ครับ
ครับ
เมื่อวานนี้คุณจุรินทร์ ไปขึ้นเวทีปราศัยที่ลานพลาซ่าสนามกีฬาเจ็ดร้อยปีเชียงใหม่เหมือนกัน คุณจุรินทร์เนี่ยขึ้นเวทีแล้วขออย่างเดียวขอปลุกพลังเงียบของคนเชียงใหม่ให้เลือกประชาธิปัตย์ครับ
ขอบคุณครับพี่น้องครับพวกเราชาวประชาธิปัตย์ที่นั่งอยู่ข้างบนนี้ทุกคน ขอบคุณพลังเงียบ ขอบคุณพลังประชาธิปัตย์ ขอบคุณชาวเชียงใหม่ทุกคนที่ยังหนักแน่นมั่นคงกับประชาธิปัตย์และจะจับมือ เดินหน้าพาประเทศไปสู่อนาคตที่ดีกว่าอย่างยั่งยืนกับประชาธิปัตย์ต่อไปด้วยการสนับสนุน พวกเรา
และอีกหนึ่งพรรคเพื่อไทยนะครับคุณเศรษฐาทวีสินพร้อมแกนนำเมื่อวานนี้ลงพื้นที่หาเสียงที่นครศรีธรรมราช
ครับ
บอกมาครั้งนี้ มาเพื่อทำอะไรมาขอความรักจากพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชครับ
เราต้องการผู้นำ ที่เข้าใจโลกที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงนั่นเป็นเหตุผลที่ผมขอเสนอตัวมายืนตรงนี้ มาขอแบ่งปันความรักมาบองมาขอแบ่งปันเสียงของพี่น้องประชาชนชาวนครศรีธรรมราช ร้องกลับมาปันใจ ให้พรรคเพื่อไทย ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดผมเป็นนายกรัฐมนตรีทุกวินาทีผมจะอุทิศเวลาให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคน